ไฮทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปที่ ผาสวรรค์นะครับ
ผาสวรรค์เราจะเห็นเลยว่าทางเนี้ยถ้าดูแค่ดูในแมปเนี่ยมันจะยึกเป็นหนอนเลย ขึ้นเขาอย่างเดียว อันนี้ one way up
ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะทุกคนว่าป่าหรือว่าผาอะไรเนี่ย เราจะแบบ ชิลขนาดไหน เพราะว่าพวกเราเป็นแบบ คู่หูสุดชิล ระหว่างทางเราก็จะมี ต้นไม้ประโปรยนะทุกคน
ครับโอย
เพื่อความชิล เนี่ยดูดิ
อ่ะ ปกติอยู่ดีมึงดูดิ
ทางคดเคี้ยวแล้วก็
ไอ้เหี้ย
ตอนนี้ระหว่างทางมันจะเป็นทางคดเคี้ยวนะทุกคน แล้วก็ต้นไม้เนี่ยเยอะแยะเต็มไปหมด
มึงดูถนนเนี่ยมันดูไม่ใช่ทางไปมะเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังแบบไปทางแบบหล่มๆนะทุกคน ก็ ยึกยักยึกยักหน่อย แบบซิกแซกซิกแซก โอ้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้มันเป็นทางที่เขาต้องเทควะ
โอ้ ก็อีกอึดใจเดียวนะทุกคนเราถึง ผาสวรรค์แล้วทุกคน ซึ่งเราว่าน่าจะมีแค่เราสองคนที่มาที่นี่นะ เพราะว่าเราไม่เห็นคนอื่นเลย
ไม่มีนักท่องเที่ยวเลย
<laughs> จริงๆ แบบจริงจัง จุดชมวิวผาสวรรค์
เออ
อ๋อ
เออ
จอดตรงนี้เหรอ
มึงลองดูเราขับโผล่หัวไปดูปะล่ะ
ก็ได้
เนี่ยกูเข้าเกียร์ดีเราถอยหลังอ่ะ คิดดูรัน เขาได้ปะ
ตอนนี้เรากำลังหาที่จอดรถอยู่นะทุกคน
กำลังงงว่าทำไงต่อกับชีวิตดี
เพราะว่าพี่นิวแบบโลกแบบชิดฟักอะ
ไม่ใช่มึงอย่าบังละอย่าบัง โทษครับ เขาบอกให้จอดตรงนี้15 นาทีคือให้ขึ้นไปจอดข้างบนหรือว่าจอดตรงนี้แล้วเดินขึ้นไป
ตอนนี้พี่นิวกำลังถามรถที่ลงมาอยู่นะครับว่า ขับรถขึ้นไปได้ไหม
แต่มันขึ้นไปได้
เพราะว่าทางมันดูแบบ
เมื่อกี้เนี่ยเขามีป้ายตรงนี้บอกว่า15นาที
โหดจุดๆอะ ตรงนั้นอะ
จอดรถที่นี่ผมก็เลยงงว่าให้จอดที่นี่หรือที่นี่หมายถึงข้างบน
แต่ถามนานหน่อยเพราะว่าพี่นิวแม่งอย่างดุง
ป้ายเนี่ยจอดรถที่นี่
ก็ตามที่เราคิดนะทุกคน พวกเราสองคนน่าจะเป็น กลุ่มคนเดียวที่มาเที่ยวที่ ผาสวรรค์วันนี้นะครับก็คือเขาบอกว่าเราสามารถเดินขึ้นไปได้นะทุกคน แต่เดินไปดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดขับรถขึ้นไปพี่นิวค่อนข้างโรคนะ เขาคงจะบ่นระหว่างทางแบบจัดหนักไปหน่อย เราไปเดินกันดีกว่าเย้ โอเคทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาในดงทางเดินแล้วนะครับ เป็นทางเดินเข้าไปสู่ผาสวรรค์ ซึ่งไม่มีคนเลย ก็ นี่เป็นการเดินป่าในรอบแบบ หลายปีนะที่เราไม่ได้เดินเข้ามาในแบบ โพรงป่าอย่างนี้ เดี๋ยวเดินอีกสักพักหนึ่งแล้วก็ไปดูดีกว่าว่า วิวเนี่ยมันสวยขนาดไหน Let's go โอเคทุกคนตอนนี้นะ เราก็ ใกล้จะถึงแล้วนะครับ ใช้เวลาเดินประมาณ 10-15 นาทีนะก็ถึงที่จุดชมวิวนะทุกคน ตอนนี้เข้ามาในป่า
เฮ้ยเหี้ยตัวใหญ่สัส
อะไรอะ เราเจอเพื่อนนะทุกคนเพื่อนพี่นิว
เหี้ยไม่ได้ถ่ายแล้วนะ
เราหลงยังวะพี่
ไหนคือ viewpoint วะ
เฮ้ยมีทางอยู่พี่
เฮ้ยมันกลับมาที่เดิมมึง
ไม่ใช่นี่เราอ้อมหินมาแล้ว
เอ้า แล้วไหนทางไปต่อวะ
ผมว่าผามันอยู่ตรงนี้เว้ยมันคือก้อนหินนี้ปะ
ไอ้ห่าเราจะปีนไปไงอะ ไหนวิวภูวัว
โอเคทุกคนเหมือนตอนนี้พอเราจะมาผิดผานะทุกคน
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยอะ ผิดได้ไงวะ
แต่มันเป็นแบบผาแบบ private อะ แต่ขึ้นมายากแบบ shit อะ ก็เดี๋ยวเราไปหาทางก่อนนะทุกคนว่ามีทางอื่นอีกไหม พี่นิวแม่งลืมเอาน้ำมา ไปหาทางต่อกันดีกว่านะทุกคนเย่เย่ เช็ด
ฮะ
เป็นผาสวรรค์จริงด้วยว่ะ
ไอห่าแล้วกูไปไงอ่ะเฮ้ยเอาแล้วไม่กล้องอ่ะ เย็ด โอเค น้ำอ่ะ น้ำถึงเวลากินน้ำแล้ว
โอเคทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ผาสวรรค์แล้วนะนี่ เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเดินอ่ะก็ประมาณใช้เวลาประมาณ20นาทีนะแล้วก็อย่าลืมเตรียมน้ำมาทุกคน
เพราะเราลืม
สุดชิว โอเคทุกคนตอนนี้เราก็ ไปผาสวรรค์เสร็จแล้วนะยังเหนื่อยแล้วหลังนี้พวกเราก็กำลังจะไปที่ น้ำตกอะไรสักอย่าง ใช้เวลาเดินทางประมาณ5 นาที7 นาที แบบชิวๆคือน้ำตกเนี่ยมันมีหลายชั้นนะเราไม่รู้ว่าเราจะเดินไปถึงได้ชั้นไหนแต่เราอยากขึ้นไปให้แบบได้สูงที่สุดเนาะเราไปดูกันว่าไอพี่นิวเนี่ยมันจะฝืนสังขารได้ถึงขนาดไหน
สบายสบายเฮียไม่ได้บ่นสักคำเลย เดินเมื่อกี้ไม่ได้ยากเลยแบบ
ตอนนี้เราถึงที่น้ำตกแล้วนะ เดี๋ยวเราจะเดินไปที่น้ำตก คนก็ไม่ค่อยเยอะเหมือนเดิม <laughs> เหมือนว่าเรามันจะมีแค่เรากับกลุ่ม คนอีกประมาณคนสองคนเนาะ เนี่ยทางเดิน พี่นิวกำลังเปลี่ยนชุดอยู่แบบบุยๆ วันนี้เป็นการเดินป่าทั้งวันของพวกเรา แก๊งกูหูดูโอจังโก้บอยนะ ถ้าทุกคนฟังดีๆนะได้ยินเสียงน้ำแบบเบาๆ ซึ่งมันอยู่ไม่ไกลจากตรงนี้นะทุกคน น่าจะเป็นทางเดินที่ง่ายกว่าทางเมื่อกี้นี้
อืม
ตอนนี้เราอยู่บนทางอะไรสักอย่าง แต่ว่าเราว่าน่าจะมาผิดนะทุกคน เดี๋ยวต้องหาทางเดินใหม่ว่าไปทางไหนถึงมันจะขึ้นไปข้างบนได้เนาะ
เขาบอกว่ามันไม่ใช่อันนี้เขาบอกว่าต้องแบบของลุงคือปลอมอ่ะ เขาบอกต้องผ่านลุงลงไปแล้วจะมีที่ขายบัตร
โอเคเหมือนเมื่อกี้เราโดนหลอกนะทุกคนเรามาผิด ถ้าเกิดใครเจอที่แบบเป็นลุงนะก็ตรงไปอีกหน่อยจะเป็นแบบอุทยานอะที่ต้องจ่ายตังค์อะคนละ20 บาท ซึ่งตอนนี้เราก็จ่ายตังค์เรียบร้อย โหอันนี้สวยจริง
โอ้โหนี่ได้อยู่
อันนี้คือน้ำตกธารเสด็จของจริงนะทุกคนมันจะเป็นทางลาดไปอย่างนี้
เมื่อกี้ คือทุกอย่างที่ไปคือผิดทั้งวันตั้งแต่ขึ้นเขาผิดลูก
สวยจริงสวยจริง
นี่ของจริง
เราจะลงมาตรงนี้ เรามาที่จุดเริ่มต้นมาดูกันว่าเราเดินไปได้นานแค่ไหน เพราะว่าเรารู้สึกว่าที่เนี่ย มันดีมากนะมันแบบน้ำก็สะอาดแล้วก็แบบ คือมันมีเป็นแอ่ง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 ไปฮะเราก็สามารถเล่นน้ำตามแอ่งได้ฮะ ลองมาดูนะทุกคน recommend โอเคทุกคนตอนนี้เรามาแวะที่โรงแรมนะครับ แถวๆนี้ เพื่อที่จะมากินข้าวล้างตัวแล้วก็ชิลบุยที่ชายหาดนะ เราเห็นว่าทะเลมันน่าเล่นเนาะ ก็เลยจะเล่นทะเลกันดีกว่า แบบชิลๆ ซึ่งวันนี้มัน fulfill มากนะทุกคน เหมือนแบบสถานที่เที่ยวมันคนน้อยใช่ไหม ก็เลยมีแค่แบบพวกเราแค่นั้นเอง